สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สำหรับวันนี้นะฮะเราจะมาทำ challenge กับ Pat Rising สำหรับ challenge ที่เราจะมาทำในวันนี้นะครับนั่นก็คือ V8 Challenge สำหรับ V8 Challenge นะฮะหลายคนคงไม่รู้นะครับว่า V8 เนี่ยมันคืออะไรมันคือน้ำผัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งบอกได้คำเดียวครับว่าสำหรับ Challenge นี้ไม่ค่อยมีใครกล้าทำอย่างแน่นอนเพราะว่า
มันแย่
<laughs> แต่ว่าวันนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่า V8 จริงๆแล้วมันสามารถกินได้เว้ยวันนี้เราจะมา test กับของที่อยู่ตรงหน้าเราทั้งหมดแปดชิ้นตรงนี้นะครับผมแครกเกอร์ไอศครีมซูชิฝอยทองช็อกโกแลตลาวายำสาหร่ายน้ำพริกหมึกหยองเราจะวางหมายเลขเอาไว้แล้วนะครับ หนึ่งถึงแปด แล้วเราจะหยิบไพ่สุ่มออกมามีทั้งหมดแปดหมายเลขเช่นกันได้หมายเลขไหนกินหมายเลขนั้นต้องกินคู่กับ V8 แต่ไม่ไม่ไม่จำกัดว่าจะกินหมดหรือไม่หมด
อ๋อ
เอาแค่ว่าชิมให้รู้รสก็พอ
ถ้ามันอร่อยแล้วหมดได้ไหม
เออได้ไม่มีปัญหา ก่อนที่เราจะไปเริ่มเกมกติกาเราควรจะเห็นหน้าตามันก่อนและนี่ก็คือหน้าตาของ
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
วิบ cut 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 take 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 และนี่ก็คือ V8 นะครับ น้ำผัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ รส original ด้วยแต่ก่อน test รสชาติเราก็ต้อง test กลิ่นกันก่อน
โอ้โหโอ้โหเสียง
โอ้โห เหมือนดอยคำไหม โอ้โหเตรียมถุงมาพร้อมเลยมาฮะเราเทกันไปก่อน
โอ้ยพี่เลยเทลงนั่นเลยเหรอ
เออ
อีเฮ้ยมันเหมือนซอสจริงๆนะเว้ย
เอาแค่กลิ่นก็พอแล้ว
ตกลงมันดีแต่ร่างกายใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยมันดีมันดีมันเป็นน้ำผักนี่คือสิ่งที่ดีต่อร่างกายและควรกิน เนื่องจากวันนี้เรามีแขกรับเชิญเราจะให้สิทธิ์แขกรับเชิญหยิบไพ่และกินก่อน <laughs> อ่ะหยิบ อ่าหยิบมาแล้วและเลขออกมาก็คือหมายเลข หมึกหยอง
อ่าของดี
อ่า
ขอดมกลิ่นอย่างเดียวก็ได้
อ่าได้ได้ได้จดจำกลิ่นไว้หอม <laughs> จุ่มเลยจุ่มเลย
นะครับ จุ่มลงไปอย่างนี้เลยเหรอ
จุ่ม เออจุ่มเลยจุ่มเลย
ไอ้เหี้ย
อ่ะ เอ้ยดูดีๆเหมือนปลาหมึกคลุกซอสมะเขือเทศเลยนะให้นึกสภาพว่าเหมือนแบบว่าเราไปกินแบบซุกี้ซีฟู้ดอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบว่าจิ้มซอสซุกี้อ่ะ
ไอ้เหี้ยกับอ้วก หนูพยายามกินอ่ะ
อ่ะอ่ะลองดูอ่ะให้ให้เวลาให้เวลา
อืม
ฮะ
เฮ้ย
อ้าว
ปลากระป๋องอ่ะ
อ๋อเหมือนปลากระป๋องอันนี้ผ่านใช่ไหม
ใช่ ไม่คือตอนแรกเข้าไปไอ้นี่มันกบไง
อ๋อมันแรงใช่ไหมคือจิ้มน้อยๆจะดีกว่าอ่ะไหนลองพิสูจน์อีกทีว่าจิ้มน้อยๆจะดีไหม แม่อารมณ์เหมือนกินซาซิมิ เป็นไง ได้ไหม หมึกหยองนะครับผ่านเอาอันนี้แล้วกัน อ่าเอแครกเกอร์เคยมีการรีวิวนะฮะว่าแครกเกอร์เนี่ยกินกับเนี่ยอร่อย
ของดีอ่ะมันของดีอ่ะ
มาเอาตักราดตักราดแบบราดซอส
ราดตักราดมันซอสเอออะไรอย่างงี้
รีบกินก่อนที่มันจะนุ่มนะครับหนึ่งสองสาม
เอาเลยพี่
อืมอืมเฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อยโอ้ยนี่อร่อยเลยเออเข้ากันถือว่าผ่านเลยครับอันนี้โอเคมาก
ทำไมหน้าพี่มันลุ้นๆยังไงวะเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อันที่จะได้ก็คือ น้ำพริก
มันจะเข้าไหมเนี่ย
<laughs>
นี่เลยน้ำพริกปูทะเลโอ้โห
ไอไอเปล่าๆหอมๆเนี่ยโอเคแต่กินกับไอเนี่ยแหละ
มีข้าวสวยไหม
<laughs>
โอ้โห
อ่ะราดให้
เย็ดเค
อ่านี่เรียบร้อยหนึ่งสองสาม ได้ไหม
กินกับข้าวนี่เข้าเลยนะเว้ยพี่เหมือนกินน้ำพริกออกไปทางเหนือที่มันใส่พวกมะเขือเทศอ่ะ
อ๋อ
แต่กลิ่นมันจะเป็นกลิ่นทะเลขึ้นมา work
เอาเว้ยอีกแล้ว <laughs> ผมไม่รู้ว่าตัวอื่นเป็นยังไงแต่น้ำพริกปูทะเลกับ
อย่าใส่เยอะแค่นั้นเอง เฮ้ย
วี สาม วี สาม เอ้ย วี แปด
มีสาม
จะแปลงร่างหรือไงอ่ะสรุปว่า
จะแปลงร่าง กินได้ครับ
อ่านะครับผมต่อไปเนี่ยเหลือแต่ตัวอันตรายทั้งนั้นนะครับผม
ปล่อยทอง
ความคาวของผักอาจจะเข้ากับความหวานของฝอยทองก็ได้
เอา เอาไพ่
กินนี้ดีกว่าแบบโซบะเย็นอ๋อกินอย่างนั้นไหม
ตะตะเกียบไม่มี
ไม่มีมือเนี่ยแหละมือเลย ดูนะ
แย่
เหมือนฝอยทองย้อมสีอิตาดากิมัส
ไหวไหม
โอ้ยน้ำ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  มึงไม่ควรเกิดมาด้วยกัน มาอันต่อไป
พี่ทำไมยิ้มอย่างนั้นน่ะ
หมายเลขหกครั
เอ้ย
บ ยำสาหร่ายหนึ่งสองสาม โอ้โหเสียง
ยำสาหร่ายจริง
อ๋อ อันนี้ถือว่าผ่านอ่า
กินได้
อันนี้เลย
โอ้
หมายเลขห้าครับเย้ ช็อกโกแลตลาวาครับผมอย่างนี้เลยอ่ะใช่เลย
เออนั่นแหละสุดยอด
หนึ่งสองสาม ช็อกโกแลตมันเยอะกว่า
ว่าแล้ว
ช็อกโกแลตมันเยอะกว่ามันเลยกบหมดนี่นี่ให้ดูนี่นี่โอ้โหเต็มช้อนเลยมึงเยอะไปไหม
โอ้ยเหี้ยเต็มเลย
มันแย่ตอนนี้เหลือสองอันให้สิทธิ์เลือกก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะกินพร้อมกัน อ่ะเลือก
อันนี้
แล้วเดี๋ยวเรามาเปิด
ขวา ขวาร้ายซ้ายดี
หนึ่งสองสาม
ซ้ำ อะไรวะ เฮียไป
เอ้
ไม่เอา
เย้
ไม
เย้เย้เย้
่
สุดยอด
อ่ะ
อ่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม
สอง สาม อ้าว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 เออ เมื่อกี้มึงยังดีอยู่แล้ว
แม่งดันเลยแบบเหมือนร่างกายแอนตี้อ่ะอยากให้ลองกินอันนี้มาก
เอาละครับสำหรับ V8 Challenge นะฮะก็ได้สิ้นสุดกันไปแล้วนะครับแต่สิ่งที่จะไม่สิ้นสุดหลังจากนี้ก็คือการท้าต่อนะครับผม
Here comes a new challenger!
ขอท้าต่อการนินิดครับผมและอีกคนหนึ่งนะที่ผมจะท้านะครับเป็นช่องที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกับช่องการเลยนะครับนั่นก็คือช่องของซันซันแบรี่ ซึ่งสองช่องนี้นะฮะจะต้องทำ V8 Challenge แบบนี้นะฮะจะทำด้วยกันก็ได้นะหรือทำแยกกันก็ได้ไม่ว่ากันแน่นอนนะครับ
ขอท้าเพิ่มสักหนึ่งช่องได้ไหม
อ่าได้อันนี้สำหรับของพัดเลยนะ
ใช่ช่องนี้เลยครับละเมอครับ
นนท์วันไลท์และแก๊งระเบิดนะครับรับคำท้าด้วย <laughs> สำหรับใครนะฮะที่อยากจะท้าต่อไปมากกว่านี้นะฮะก็สามารถเอาคลิปนี้นะฮะไปแชร์ให้กับเพื่อนหรือคนที่คุณอยากจะท้าต่อพร้อมกับ แฮชแท็ก TheChallenger นะครับผมสำหรับใครนะฮะที่อยากจะให้เราท้าหรือทำอะไรใหม่ๆนะฮะพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับพร้อม แฮชแท็ก TheChallenger นะครับเราจะรับคำท้านั้นแล้วมาทำอย่างแน่นอนเลยนะครับผมใครอยาก subscribe ช่องพัดอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้เลยนะครับผม Subscribe ได้และช่องของผมก็ Subscribe ได้ตรงนี้เช่นกันนะครับผมและสำหรับวันนี้นะฮะรายการของเราต้องขอลากันไปก่อนแล้วนะครับและพบกันใหม่กับบทท้าทายใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ว้าว
นี่ครับเนื่องจากว่าพัดบอกว่ามันอร่อยมันเหมือนกับกินปลากระป๋องเลยอยากลองดูแถวบ้านผมเรียกว่าหาเรื่องใส่ตัวนะ
กินไปเยอะกินไปเยอะพี่
อ๋อที่มีเยอะเลยนะ
ใช่
คุณหลอกดาว
เป็นไงบ้างพี่คิม
สิ่งนี้ทำให้ผมได้รู้ว่า ความชอบขึ้นอยู่กับส่วนบุคคลจริงๆครับ หากคุณดูคลิปจบแล้ว คุณอย่าลืมกด subscribe และกดดูคลิปอื่นๆของผมด้วย อย่าลืมนะ อย่าลืมกดไลค์ยัง กดแชร์ยัง กดแล้วนะ subscribe แล้วนะ โอเค yeah.